ปู่สามป่าช้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตัวสายก่อนค่ะท่านผู้ชมเพิ่นปล่อยโค้งสุดท้ายนะคะสามตัวตรงค่ะ สามตัวตรงสิเป็นตัวใด เดี๋ยวแอดสิขอโทษก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว สามตัวตรงปู่สามป่าช้าแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่ง ค่ะ
เอาว่า
อ่าเดี๋ยวตั้งกล้องกันค่ะปู
เออ
ตั้งด้วยนี่ว่านี่ ค่ะนัก
เมืองใด
กราบนมัสการค่ะปู
เออ
ปากกามาแน่นอน ค่ะปูอันปูปล่อยสามตัวโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ค่ะบัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากได้เบอร์โทรปูจังสี่ค่ะแจกได้อยู่เนาะ ค่ะผู้เพิ่นถือกน้ำเพิ่นจะทำบุญจังสี่แม่ปูปูมีเลขบัญชีบ่
อัน บ่บ่มี
โอ้ ค่ะเดี๋ยวจะ เบอร์โทรปูนี่แจกได้เนาะปูเนาะ
ก็แล้วแต่ยมหน้า
จ้า
เอฟ ซี
จ้าเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากขึ้นไปหาค่ะทางช่องอยู่ไกลทั้งเทื่อก็ไปบ่ฮอดเนาะค่ะปู
เออ
จ้าเบอร์โทรปูนี่เบอร์เก่านี่เนาะ
เออ
ค่ะ เอฟ ซี ก็จดไว้เด้อค่ะสำหรับผู้ใดจะโทรเอาเลขเนาะค่ะก็ หรือว่าก็ add ไลน์มาหลังไมค์ดีกว่าเนาะปูเนาะเดี๋ยวแจกเพิ่นสำหรับผู้จะทำบุญเนาะ คันผู้
เออ
บ่ทำบุญก็บ่บ่ทันเอาเนาะปูให้แต่คนทำบุญนำจังซี่เนาะ
เออ
ค่ะ เดี๋ยวจะให้ให้ เอฟ ซี add ไลน์เข้ามานะคะ ค่ะนาทีเก้าศูนย์เจ็ดแปดเนาะค่ะเรื่องบ่ค่ะ ติดตามปูฝันบ่ค่ะ
เออ
ฝันบ่ปู
ฝันอยู่
ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันไอ้ ฉันดีเตวิดาฝันนั่นพวกเจ้า จักแม่นผู้ใดสิดวงดีว่าผู้ใดสิดวงดีว่าสิถือรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
อ่าอันนี้ มันมีภายในสองสามคนแต่ว่าจับผู้ใด เออ ตอนนี้เลขหกตัวนั่นนะ ห้าสามศูนย์
เอา
ห้าหนึ่ง
อันปูได้หกโตเลยบ่ค่ะ
เออห้าสามศูนย์ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสามศูนย์
ห้าสี่หนึ่ง
ห้า สี่หนึ่ง
แต่ว่าเน้นหนักเน้นหนักสี่หนึ่ง
ป้าเต็ เน้นสี่หนึ่งนะคะ
เออ
ค่ะ เน้นสี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
นั่นแหละ
กะเลขสามตัว ห้าสามศูนย์ห้าสี่หนึ่งเน้นสี่หนึ่งเอ้าปูละบันนี้ผู้มาบอกว่าค่ะ
อัน มันอยู่กับว่ามาบอกอยู่ผมมาบอกอยู่ อ่าคนปูแง่น่ะเพิ่นมาบอกว่ามันอยู่กับดวงผู้ใดถ้าผู้ใดดวงดีก็ได้ผู้ใดดวงบ่ดีก็ก็หาบ่ได้นะมื้อนี้
โอ้ ผู้มาบอกรางวัลที่หนึ่งหกตัวเลยบอกปู
อันเพิ่นที่จริงอัน เพิ่นบอกกัน อันที่สามตัวเพิ่นบอกสามตัวแล้วแต่ว่ามันนี่มันเป็นภาพลางๆแต่ว่าเห็นหกตัว
อ
เออื
ม
เพิ่นบอกแค่สามตัวแต่ว่ามันนี่มันเป็นภาพลางๆอ่าเป็นลางๆคือแต่ว่ามันตอนนี้เลขหกตัวน่ะมันเห็นห้าสามศูนย์น่ะ
ค่ะ
เออห้าสี่หนึ่งแต่หลวงพ่อก็ตอนหนาคือ
อืมเห็นเป็นตัวแดงเลยบอกปู
เออ ได้ เออ เป็นตัวแดง
ห้า สามศูนย์ห้าสี่หนึ่ง
เออ
ค่ะโอ้ต่อไปก็สิได้โทรสัมภาษณ์แล้วเนาะปูนอยู่ไกลเนาะ
อืม
ค่ะก็สิอันทางช่องเบิกทราบก็สิฝาก ปัจจัยไปทางอัน โอนเอาบ่ทางภาษากเนาะโอปอเนาะ ค่ะอันปูบ่มีบัญชีเดี๋ยวก่อนอื่นแจ้งยอด ที่เขาจะร่วมทำบุญน้ำปูนะคะเนาะ ค่ะทั้งหมดเป็นจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาทเด้อค่ะปู
อ่า
ค่ะเพิ่นก็ถือบ่เพิ่นบ่ค่อยถือกันส่วนมากเพราะว่าปูมาเปลี่ยนเลขมื้อสุดท้ายเนาะมื้อนั้น ตัวใดคือปูหาหนึ่งหกบ่ปูเปลี่ยนเลขมื้อนั้นมื้อเลขออกนะ ค่ะปูมาเน้นห้าหนึ่งหกนะคะมันก็เลย ได้หน่อยว่าซั่น เอฟ ซี เขาบ่ค่อยได้กัน <laughs> ชุดนี้ปูจะเปลี่ยนบ่ค่ะรางวัลที่หนึ่งของปูนี่
อันเบื้องต้นคันเลขดังมาคันเลขดังมาก็แค่ถือแค่สองตัว
โอ้
แต่ได้ถ้าเลขดังมาตรงกระท่ากันน่ะมันจะถือมันจะออกอยู่นะสองตัวออกแค่
ค่ะ
ดังกระท่ากันน่ะ
สองตัวอยู่ในหกตัวบ่ค่ะปู
อันบ่หกตัวบ่รวม นะเพราะว่าตอนนี้หาที่หนึ่งนี่
อืม
ที่หนึ่งเนี่ยออกแท้
สี่หนึ่งออกแท้เอ้ามื้อนั้นปูฟันหนึ่งหาบ่แม่นบ่ค่ะ
อันหนึ่งหาอยู่สี่หนึ่งหาอันหาหนึ่งสี่น่ะแต่ว่าหลวงพ่อมาเปลี่ยนมัน มันมันมันแบบแค่ว่าหลวงพ่อเบิ่งแล้ว เออพอเบิ่งแล้วมันมันเป็นสีล่าง
อืม
ๆหลวงพ่อก็เลย มาย้ำอีกเบิ่งว่าว่ามันเป็นหาหาสี่หนึ่งด้วยเนี่ย เลขหกแล้วพ่อเลยเล่นลงล่าง
ค่ะ ค่ะ
เออเอาเลขหกเล่นลงล่าง
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
สี่หกน่ะ เล่นลงล่างพอดี
เน้นลงรางสี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เออ แล้วเลขหก
สาม
เลขเลขหก
สามโตเด็ปู
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่งห้าสามศูนย์นี่สิเป็นเลขหน้าลอตเตอรี่ได้บ่ค่ะ
ว่ามันเลขหน้าเลขหน้าของเออ อันของรางวัลที่หนึ่ง
ของรางวัลที่หนึ่งเลยบ่ค่ะ
เออ
ปาดปูได้เลขตั้งหกตัวได้รางวัลที่หนึ่งให้ เอฟ ซี ไปหยิบลอตเตอรี่ได้บ่ค่ะงวดนี้
เออไปหยิบเลย
ปา ดโถห้าสามศูนย์ห้าสี่หนึ่งนะคะ ย้ำว่าห้าสามศูนย์ห้าสี่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เออ เลขล่างหกหก
มีหกหกความบ่ปู
เออเลขล่างหกหก
มาใหม่บ่ค่ะ
บ่แม่นหลวงพ่อเลขหกลงล่าง
เลขหกลงลาง
เออก็หาหนึ่งหกมาเนี่ยหลวงพ่อเลขหกลงล่างเด้
โอ้ เป็นตัวใดล่ะปู
มันก็เป็นหกหกหน่วย
หกหกโอ้ได้หกหกเมื่อนี้ได้โคกสูตรเนาะปูเนาะ ปล่อยเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
เออสิบ่มาอีกด้วยเด้อนะ
อัน มันยากลูกกับปูปูอัน
ฮะ
<laughs> ลูกรถล้มก็เลยบ่ได้ไป <laughs> มอเตอร์ไซค์ลูกชายรถล้มกับปู
ว้ายหลวงพ่อยังคิดเนาะนะยังคิดต่อพวกเจ้าอยู่
<laughs> สิได้โทรและก็สิโอนเงินไปก่อนนะคะปูเพราะว่าอัน อันเพิ่นเจ็บขาเพิ่นมีบาดแผลน้ำขากะเทิงสิพาไปล้างแผลนะปู
เออ
จ้าเป็นก็เป็นหยังบ่หลายดอกแต่ว่าหันเป็นแผลน้ำขาสิได้เที่ยวพาไปล้างแผล
ลูก อืม
จ้าลูกชายค่ะปูก็สิโอนเงินให้ปูก่อนล่ะเดี๋ยวอันโอนไปทางภาษาก็ได้เนาะปูจังอยู่ใกล้กันเนาะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่สามป่าช้านะครับผม ไม่ต้องรอโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมปล่อยให้เลยนะฮะห้าสามศูนย์ห้าสี่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับผมสี่หนึ่ง แล้วก็หกหกนะครับ เอฟ ซี ครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของพระธุดงค์สามป่าช้านะครับโค้งสุดท้ายนะครับผมวันที่ยี่สิบเก้าไม่มีแล้วนะครับผมมีวันนี้เลยนะฮะโค้งสุดท้ายเลยนะครับห้าสามศูนย์ห้าสี่หนึ่ง นะครับเน้นคือห้าสี่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ